สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ 16 พฤศจิกายนอากาศเย็นตอนเช้า อีสาน ลมแรง ใต้ ฝนฟ้าคะนอง The Bangkok Insight Line Today เตรียมตัวให้พร้อม วันพรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนจะเผชิญกับความหนาวเย็น ที่อาจทำให้คุณรู้สึกสะดุ้งตื่นเต้น แต่ก็ต้องระวังสุขภาพ ด้วยกันนะลองนึกภาพดูสิว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สามารถส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเราได้ขนาดไหน ตั้งแต่วิธีแต่งตัวไปทำงาน จนถึงการวางแผนท่องเที่ยวแต่ใช่แล้ว สภาพอากาศไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอุณหภูมิเท่านั้นมันยังเกี่ยวข้องกับลมแรงที่อาจพัดพาเรื่องราวไม่คาดฝันมาด้วย และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไปการเตรียมตัวล่วงหน้า อาจช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าแค่คิดว่า เอาเถอะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศพยากรณ์ล่าสุดสำหรับวันพรุ่งนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 โดยระบุว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวเย็นไปเลย พร้อมกับลมที่แรงขึ้น ส่วนภาคเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกจะรู้สึกอากาศเย็นในช่วงเช้าตรู่ สาเหตุหลักมาจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่เคลื่อนตัวมาจากประเทศจีน และได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ดังนั้นผู้ที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ควรใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น เพราะอากาศที่เย็นลงอย่างรวดเร็วอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเช่นหวัดหรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหากคุณเป็นผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวลองเตรียมเสื้อผ้าให้อบอุ่น หรือดื่มน้ำอุ่น เพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกายนี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนอาจยังไม่รู้ แต่จริงๆแล้วมันช่วยได้มากเลย สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนบนและชายฝั่งทะเลอันดามัน ที่มีคลื่นลมกำลังปานกลางคลื่นทะเลอาจสูงถึง 1-2 เมตร และในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงเกิน 2 เมตร ได้เลย เพราะมีอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทั้งอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามัน แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง เราควรปรับแผนการเดินทางทางทะเลตามสภาพอากาศหรือไม่ ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังสูงสุด และควรหลีกเลี่ยงการออกจากฝั่ง ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนอง เพราะคลื่นที่สูงอาจก่อให้เกิดอันตรายได้หากคุณเป็นนักเดินเรือมือสมัครเล่นลองตรวจสอบอุปกรณ์และแผนฉุกเฉินให้พร้อมเสมอเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ในสภาพอากาศแบบนี้ นอกจากนี้ในช่วงวันที่ 17-23 พฤศจิกายน 2567 ประเทศไทย ตอนบนจะประสบกับสภาพอากาศที่แปรปรวน โดยเริ่มแรกจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคอื่นๆ จะตามมาภาย หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับอากาศเย็นถึงหนาว และลมแรง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป การเตรียมตัวสำหรับช่วงที่ยาวนานนี้จะช่วยให้ชีวิตประจำวันราบรื่นขึ้นเช่นการวางแผนกิจกรรมกลางแจ้งให้สอดคล้องกับพยากรณ์ มาเจาะลึกพยากรณ์สำหรับวันพรุ่งนี้ในแต่ละภาคกันเลย ภาคเหนือ ในภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า และอุณหภูมิลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมประมาณ 10% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส และสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส แต่สำหรับยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดโดย อุณหภูมิต่ำสุดเพียง 6-14 องศาเซลเซียส ลมจะพัดมาจากทิศตะวันออกด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากคุณอาศัยอยู่ในภูเขาลองเตรียมเสื้อหนาๆ เพราะอุณหภูมิที่ต่ำอาจทำให้รู้สึกหนาวเย็นกว่าที่คิด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคนี้จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวเย็น พร้อมกับลมที่แรงพอสมควรอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียส และสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส แต่บนยอดภูจะหนาวขึ้นไปอีก โดยอุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศาเซลเซียส ลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัย หากคุณออกไปนอกบ้านตอนเช้า ควรสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่น เพื่อป้องกันลมแรง ภาคกลาง ในภาคกลางจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส และสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอาจทำให้รู้สึกสบายในตอนกลางวันแต่เช้าตรู่ควรระวังความหนาวเย็น ภาคตะวันออก ภาคนี้จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า เช่นกันอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส และสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร หากคุณวางแผนเดินทางทางทะเลควรตรวจสอบสภาพคลื่นล่วงหน้า ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ในฝั่งตะวันออกของภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมประมาณ 30% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส และสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเกิน 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมแปรปรวนด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเกิน 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ในฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมถึง 60% ของพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต กระบี่ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส และสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมพัดจากทิศตะวันออกด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเกิน 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมแปรปรวนด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงเกิน 1 เมตร และในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงเกิน 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในกรุงเทพและบริเวณใกล้เคียงจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 22 องศาเซลเซียส และสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากคุณอยู่ในเมืองใหญ่ ลองปรับไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับอุณหภูมิที่ลดลงเช่นดื่มชาน้ำร้อนตอนเช้า อ่านข่าวเพิ่มเติม สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ 15 พฤศจิกายนเหนืออีสาน ตะวันออกหนาวแล้ว ต่ำสุด 16 องศา https://www.thebangkokinsight.com/news/politics-general/general/1580034/ สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ 14 พฤศจิกายน เตือนกรุงเทพมหานครฝนช่ำ 60% ทั่วไทย ยังมีฝนฟ้าคะนอง https://www.thebangkokinsight.com/news/politics-general/general/1579679/ สภาพอากาศวันพรุ่งนี้ 13 พฤศจิกายนเหนืออีสานอุณหภูมิลดลงต่ำสุด 20 องศา https://www.thebangkokinsight.com/news/politics-general/general/1579283/ ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/ucvfmcvocgh 5ntwcc2xg และนี่คือช่วงที่เราต้องถกเถียงกัน คุณคิดว่าเทคโนโลยีพยากรณ์อากาศสมัยนี้ช่วยให้คนไทย ปรับตัวได้ดีขึ้นหรือไม่ หรือบางคนอาจเห็นว่าเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราชื่นชอบการแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น